สัปดาห์หน้าสนุกสนานกันต่อกับพวกเขา สองหนุ่มลูกทุ่งเสียงดีซัน ฟอร์ม จากไมค์ทองคำพระเอกหนุ่มขวัญใจวัยรุ่น เตตะวัน คู่ดูโอรุ่นใหญ่ไทยธนาวุฒิแช่มแช่มรำและสองผู้ช่วยก๊อตจิตุ๊กกี้สุดารัตน์
สวัสดีละล้าน
คือฟังหางเสียงแล้วน่าจะเป็นคนแบบคนพูดห้าวๆอย่างเงี้ยครับคิดว่าเหมือนพี่เสกโลโซมาก
ไม่คิดว่าเป็นเต๋าสมชายบ้างเหรอ
อ้าวไอ้ไทย ไอ้ว่าไงเชื่อมไอ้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 หน้าหงายเป็นไงช่วงนี้
ถ้าเปิดมาแล้วไม่ใช่รุ่นใหญ่นะก็เป็นเด็กที่คนหนึ่งเลยแหละ คนเนี้ย
พี่นิกกี้เหรอ
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้
ลูกสาวที่บ้านชอบดูซีรีส์ของพี่เต้ครับ
เสียงต่ำจังเลยวะเสียงนี้จริงปะเนี่ย
ฟังยากจังเลยวะ
ถ้าคนได้รู้จักเขานะคะเสียงเขาไม่ต่ำอย่างเดียว เขาต่ำด้วย
มีเพลงที่เป็นไวรัลของคนไทยทั้งประเทศ
สวยหวาน
ระดับตำนาน
คุณเคยทานกาแฟกับผมที่นวลจันทร์ใช่ไหมครับ
ทานที่นวลจันทร์หรือว่าทานบนพระจันทร์คะ
คุณผมตรงหรือผมหยิกครับ
ผมรักคุณ
นึกออกแล้วถ้าเขามาจริงๆเนี่ยผมกรี๊ดตายเลย
ในร้องข้าม